สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริมสำหรับวันนี้จะนำทุกท่านไปเที่ยวชมสวนกระท้อนห่อบางกลางของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีผลผลิตกันเต็มต้น วันนี้คุณสิริพันธ์บุญฉ่ำเจ้าของสวนกระท้อน จะพาเราไปเก็บกระท้อนของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อ่ากระกระกระท้อนห่อบางกลางนี่มันดั้งเดิมมันเป็นของจังหวัดนนท์ คือปลูกเดิมมาปลูกกันที่ตำบลบางกลาง แล้วก็กระจายไปทั่วจังหวัดนนท์แต่รสชาติรสชาติเขาจะเป็นเอกลักษณ์คือมันจะฟูหวานหอม แล้วก็นิ่มเพราะเราห่อมันไม่เหมือนกระท้อนต่างจังหวัด เขาไม่ได้ห่อมันจะเป็นแบบเปลือกแข็งต้องทุบรับประทาน แต่แต่เป็นกระท้อนกระท้อนห่อของบางกลางเนี่ยเราไม่ต้องทุบผ่ามารับประทานได้เลยเนื้อเขาจะฟูขาวแล้วก็หวานหอมเป็นเอกลักษณ์ ของของของกระท้อนเมืองนนท์เลย คือบ้านเมืองนนท์เราเมื่อก่อนมันก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองเป็นนิ่มนวลนีล่า ไอ้กระทับทิมอะไรลูกเขาจะไม่โตลูกเล็กๆแต่เรามาปลูกใหม่เราจะเป็นปุยฝ้ายแต่พื้นที่เมืองนนท์เนี่ยเอกลักษณ์ของปุยฝ้ายคือลูกเขาจะแป้น แป้นแบบเสมอกันเลยแล้วก็ก้นเขาจะบ่อม ก้นเนี่ยก้นจะบ่อมมามือรูปจะบ่อมแล้วผ่ามาเนี่ยเขาจะหอมคนนิยมมาไปแปรรูปกันเป็นลอยแก้วแช่อิ่มทานสดนอกจากทานสดแล้วก็เอาไปทำเป็นของหวานก็เป็นลอยแก้วแช่อิ่มทรงเครื่องหรือทำเป็นของคาวก็เอาเปลือกไปแกงเอาไปยำได้สารพัดเลย มันก็ทำให้กระท้อนเราเนี่ยก็ดั้งเดิมมันก็ปลูกต่อเนื่องกันมา จนจน จนมันแบบว่า คนปลูก ตายไปก็หลายรุ่นแล้วแต่กระท้อนก็ยังอยู่เพราะว่าเขาก็สืบเนื่องกันต่อเนื่องกันมาแต่เนี้ยพันธุ์พันธุ์ปัจจุบันเนี่ยคนนิยมปุยฝ้ายกันมันจะทำลูกใหญ่และน้ำหนักดีเป็นที่นิยมของตลาด ก็เลยเลยมาเปลี่ยนเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายพันธุ์พื้นเมืองเดิมๆพันธุ์ลูกเล็กก็จะหายไปเรื่อยๆแล้วเพราะพวกนี้ ต้นมันแก่ประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยลูกเขาก็จะเล็กลงเล็กลงแล้วก็ต้องแต่งยอดทำใหม่แต่เราปลูกเนี่ยต้นสาเนี่ยเราปลูกตั้งแต่ปีห้าสี่หลังน้ำลดมาห้าห้าเนี่ยเริ่มปลูกเนี่ยต้นมันก็ประมาณสิบปีแล้วมันก็จะให้ผลได้เต็มที่แล้วลูกมันจะใหญ่ ลูกหนึ่งก็ประมาณน้ำหนักเขาดีนะกระท้อนเนี่ยเป็นเป็นพืชที่มีน้ำหนักมากเลยเราไปขายมังคุดขายเงาะโลเนี่ยเราหยิบเป็นสิบลูกเลยแต่ถ้าซื้อกระท้อนโลเนี่ยไม่เกินสามลูกสี่ลูกโล <laughs> ได้โลแล้ว มันก็ทำให้ตลาดตลาดมันก็ยังมีคนนิยมทานอยู่แต่ก็หายากและคนที่เคยมาซื้อที่สวนผมเนี่ยเขาก็มาเขาก็บอกว่าไม่เคยกินรสนี้มานานแล้วเพราะมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของของเมืองนนท์เลยรสชาติมันจะหวานเหมือนเหมือนทุเรียนนะทุเรียนเมืองนนท์กระท้อนเมืองนนท์เพราะกระท้อนเมืองนนท์เนี่ยเราจะปลูกเป็นแบบยกล่อง เวลาเก็บหมดแล้วเนี่ยเราจะสาดเรียงขึ้นมาเป็นเป็นเป็นเหมือนเอาปุ๋ยธรรมชาติที่ ที่น้ำมันชาจากหลังร่องลงไป ไปหมักอยู่ในท้องร่องอ่ะพอเก็บลูกหมดแล้วก็สาดเรียงขึ้นมา มันจะทำให้เนื้อเนี่ยฟูเป็นธรรมชาติ เราจะไปใส่เร่งปุ๋ยฟูปุ๋ยหวานมันมันไม่เหมือนธรรมชาตินะ มันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยล้มและรสชาติหวานจริงแต่ปุ๋ยมันล้มมันไม่ฟูเหมือนธรรมชาติ เราเราก็ใช้หลักธรรมชาติแต่ของเราเนี่ยมันได้เปรียบกับต่างจังหวัดตรงที่เรายกล่อง เวลามันแก่มันจะแก่หน้าฝนเดือนมิถุนายนกรกฎาคมฝนไม่ตกมันจะมาชะมาขังที่โคนมันจะทำให้ น้ำเลี้ยงมันจะดูดไปแล้วก็ปุ๋ยมันจะแหยะ ไปไปซื้อทานมันจะแหยะล้มหมดเลยแต่ของเราเนี่ยพอเวลาฝนตกมามันจะลงในร่องเราต้องสูบทิ้งสูบออกให้แห้งเลยเพื่อจะให้รสหวานมันรสจัดเต็มที่ มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนนท์คือกระท้อนบางกลางเนี่ยรสรสชาติมันจะดีกว่าที่อื่น เปรียบเทียบกันเนี่ยรสชาติความหวานความอะไรเนี่ยมันจะดีกว่าที่อื่น เป็นเอกลักษณ์ของของของจังหวัดนนท์เลยฮะก็เลยจด จี ไอ เป็นกระท้อนห่อบางกลางเพราะว่าพื้นที่เดิมก็ปลูกที่ตำบลบางกลางแต่ในในจังหวัดนนท์เราเนี่ยพื้นที่เดียวกันถ้าทำลักษณะเป็นแบบยกล่องสวนอะไรก็รสชาติเหมือนกันหมดนะฮะ เอาครับ เดี๋ยวลองชิมดูได้ฮะ
ค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะก็ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของกระท้อนห่อบางกลางนะคะในส่วนของสวนพี่ศิริพันธ์บุญฉ่ำนะคะก็ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของมาตรฐานสินค้านะคะในด้านของ จี เอ พี จี ไอ แล้วก็นนทบุรีการันตีค่ะ